Queue List stack queue นะครับ ต่างคืออะไร เริ่มจาก list นะครับ list เนี่ยก็คือเป็น ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจะใช้คำว่ารายการนะครับ ก็คือการเอาของมา เอาของ เอาของที่เราจะเก็บนะครับ เอาของที่เราเก็บเนี่ย ครับ เราจะเก็บโดยการวางเรียงต่อกัน อย่างเช่นไงครับ อย่างเช่นเราต้องการเก็บตัวเลข มีเลขสาม เลขหก เลขแปดนะครับ นี่ของที่เราจะเก็บเลขเจ็ด เลข หก เลขห้า เลขสี่ครับ นี่ของที่เราจะเก็บนะครับ เราก็เก็บโดยการเอาของพวกนี้มาวางเรียงต่อกัน เป็นสาม หก แปด ห้า หก เจ็ด สี่ ครับ ก็วางเรียงต่อกัน ครับ วางเรียงต่อกันอย่างนี้เราเห็นที่เราใช้ปกติที่เราเคยรู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็คืออะไรครับ เอามาวางเรียงต่อกันใน array ถูกป่ะครับ ครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ มันคือ list แบบหนึ่งถูกครับ แบบแรกนี่ก็คือ array list ถูกครับ ครับ array list ก็คือเรามาวางเรียงต่อกันอย่างนี้นะครับ ต่อกันแบบต่อเนื่องติดกันนะครับ ใน array ถูกครับ แบบที่สองเราก็มาวางเรียงเหมือนเดิมครับ สาม หก ครับ เป็นก้อนๆ แปดครับ ห้า หก เจ็ด สี่ ถูกครับ ของก็วางอย่างนี้ถูกครับ แบบแรกคือ เราเอาของแต่ละชิ้นมาต่อกันเลยถูกครับ กลายเป็น array ถูกครับ แบบนี้ก็เลยเป็น array list ถูกครับ เอาเอาต่อกัน ครับเอาแต่ละชิ้นมาต่อกันอย่างนี้ก็กลายเป็น array list นะครับ แบบที่สองก็คือเราจะสร้างเส้นเชื่อมแทนครับ แทนที่เราจะเอามาต่อกันตรงๆนะครับ เราแค่ เอาเส้นมาบอกครับว่าชิ้นถัดไปอยู่ตรงนี้นะครับ เอาเส้นเชื่อมมาต่อนะครับ เอาเส้นเชื่อมมาใช้แทน ถูกป่ะครับ เอาเส้นเชื่อมมาต่อแทน อย่างเนี้ยเรียกว่าเป็นแบบที่สองนะครับ เรียกว่า link list link list นะครับ เป็น link list ก็คือมีลิงก์ต่อนะครับ แสดงว่าข้อมูลแต่ละก้อนเนี่ยต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ข้อมูลแต่ละก้อนของมันถูกครับ คือแบ่งเป็นสองส่วนถูกไหมครับ ถ้าเป็นนี่ส่วนสีแดงนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นข้อมูลถูกป่ะครับ ที่มีอยู่ในที่เราจะเก็บครับเป็น element ข้อมูลที่เราจะเก็บ ส่วนถัดมาเนี่ย เป็นส่วนที่บอกว่าตัวถัดไปตรงไหนครับ ก็คือ next ครับข้อมูลก็เป็นอย่างนี้ พอจบสุดท้าย list แล้วจะทำไงครับ เราก็ชี้ไปบอกว่าไม่มีตัวถัดไปแล้วถูกป่ะครับ ชี้ลงดินงั้นแสดงว่าถ้าเราจะเข้าถึง list ได้เนี่ย ก็ต้องชี้ ต้องมีตัวชี้ข้างหน้าถูกป่ะครับ ว่าเนี่ยหัว list อยู่ตรงนี้นะ ครับ นี่คือลักษณะของ linked list งั้นเราก็มาดูว่าเนี่ย list เราควรจะทำอะไรได้บ้างถูกป่ะครับ การทำงานกับ list นะครับ เราควรจะให้มันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ ควรจะค้นหาได้หรือเปล่าครับ หาค่า x ได้ถูกปะครับ เราก็ต้องหาให้ได้ว่าเนี่ยใน list นี้มีเลขแปดอยู่หรือเปล่า เลขเก้าอยู่หรือเปล่าหรือเปล่าครับ ก็คือการไฟล์ถูกครับ ครับ ก็คือการหาว่ามี x อยู่ใน list หรือเปล่าครับ นี่คือการไฟล์สิ่งถัดมาเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มได้หรือครับ insert list insert ครับ ต้องเพิ่มได้ว่าต้องเพิ่มค่าลงไปใน x ได้นะครับ ก็คือ เราอยากเอาข้อมูลกับเก็บเพิ่มหรือเปล่าครับ อยากมีเก้าเพิ่มเข้ามาถูกครับเดี๋ยวเพิ่มเก้าต้องสามารถเพิ่มเก้าได้ เพิ่มเก้าใน list ได้ถูกป่ะครับ insert ก็คือการเพิ่ม x ลงไปใน list ถูกครับ ใน linked list ก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับ ว่าแต่ละอย่างทำยังไงครับ เราเพิ่มได้ เราก็ต้อง remove ได้ถูกครับ ครับ เราต้อง remove x ได้ ก็คือการเอา x ออก x ออกจาก list ครับ เราหาว่ามี x อยู่หรือเปล่าตัวนี้ถูกป่ะเราอยากใช่ไหมทีนี้เราไม่อยากรู้ว่า x ครับ ไม่อยากรู้ว่ามี x อยู่หรือเปล่า แต่อยากรู้ว่าตัวที่ k เนี่ยครับ มีค่าเป็นอะไรถูกครับ ก็คือหาตัวที่ k ใน list ครับ หาตัวที่ k ใน list ว่าเป็นว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ List เนี่ยคือรายการที่เราเอาเก็บของมาเรียงวางเรียงต่อกันถูกครับ โดยเมื่อเราวางเรียงต่อกันแล้วเนี่ย เราก็จะกำหนดหมายเลขไว้นะครับ ว่าเป็นของชิ้นเท่าไหร่ครับ เป็นของชิ้นที่สี่ห้าหกถูกครับ เจ็ด แปดถูกครับ เพราะเราวางเรียงต่อกันเป็นลำดับ เราก็เลยสามารถรู้ได้ว่ามันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ในใน list นะครับ การหาอันดับที่ k นั่นก็คือเราจะหาว่า ตัวที่ห้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ คือตัวที่ห้าใน list เนี่ยเป็นอะไร ก็คือหก ถูกป่ะครับ นี่คือการไฟ ไฟ kth นะครับ หาตัวอันดับ k ต่อไปนะครับก็เป็น มันก็ยังมีอีกหลาย หลาย method นะครับ แต่ว่าก็ที่ รู้ในหนังสือนะครับ method head นะครับ head เนี่ยก็คืออยากรู้ว่าสมาชิกตัวแรกของ list นี่คืออะไรนะครับ อยากรู้ว่าหัวของ list คืออะไรก็คือ เป็นการคืนค่า สมาชิกตัวแรกของ list นะครับ เมื่อเรามี head แล้วก็จะมี tail นะครับ tail ก็คือคือ list ที่เป็นหางทั้งหมดออกมาหรอครับ คือ list ที่เป็นหางทั้งหมด ถูกไหมครับ เป็นหางทั้งหมดคืออะไรก็คือ เอา head ออกนะครับ เอาหัวออก คือเอาสมาชิกตัวแรกออกจาก list นะครับ นี่คือ tail แล้วก็มีการ append นะครับ ครับ append คือการเอาสอง list มาต่อกันนะครับ เอา list B มาต่อ list A ครับ นี่ก็เป็น method หลักๆทั่วไปของการทำงานใน list นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะมี method อื่นๆที่เราอยากใช้งานนะครับ แล้วก็ออกแบบ เองนะครับว่าให้เหมาะสมกับงานที่เราจะใช้นะครับ ว่าควรจะมี method อะไรบ้าง แบบนะครับ เทียบระหว่าง array list กับ linked list เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง array list กับ linked list นะครับ นะครับ นี่เป็น array list นะครับ สมมติมีข้อมูลเป็น สอง หก แปด เจ็ด ห้า สี่ ครับ นี่เป็น linked list สอง หก แปด เจ็ด ห้า สี่ ครับ นี่เป็น linked list เปรียบเทียบอย่างแรกนะครับ ถ้าเป็น array list เนี่ยเรื่องขนาดจะมีผลนะครับ ครับ เขาเปรียบเทียบเรื่องแรกคือไซส์นะครับ array list เนี่ย ไซส์จำกัดถูกไหมครับ ครับ ไซส์จำกัดอ๋อเขียน ครับเพราะว่าตอนเราประกาศ list array ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยต้องขนาดบอกไซส์ไปก่อนถูกไหมครับว่าไซส์เป็นเท่าไหร่มันจำกัดตามขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะขยายขนาดไซส์เนี่ยก็ต้องเสียเวลาในการทำถูกไหมครับ ครับซึ่งเราจะขยายไซส์ก็ได้นะครับ ถ้าจะขยายไซส์เนี่ยก็ใช้เวลาเป็น โอ เอ็น ถูกป่ะครับ ก็คือต้องประกาศ array ขึ้นมาใหม่อีก อีกขนาดหนึ่งครับที่ใหญ่ขึ้นเราก็ต้องไล่ก๊อปค่าแต่ละค่าใน array เดิมถูกครับมาไว้ใน array ใหม่ครับก็ใช้เวลา โอ เอ็น ในการทำนะครับในการขยายไซส์ linked list เนี่ยไม่จำกัดถูกป่ะครับ เพราะถ้า linked list เราจะขยายขนาดนะครับเราแค่ เอาสายมาต่อเพิ่มถูกครับเอาตัวมาต่อเพิ่มได้เรื่อยๆ ถูกครับ ขนาดก็ไม่จำกัด การขยายไซส์เนี่ย ก็ใช้เวลาแค่ โอ หนึ่ง ถูกไหมครับเพราะเราแค่ต่อเพิ่มลงไปเลย ครับ เราไปเราไปมาเปรียบเทียบการทำงานของแต่ละ method นะครับ method find method การหาค่า x นะครับสมมติเราจะหาค่าเจ็ดก็ต้องไล่ดูตั้งแต่หัวถูกไหมครับว่ามีหรือเปล่าสอง หก แปดอ่ะเจ็ดมีนะครับ ครับต้องไล่ตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายนะครับก็ใช้เวลา โอ เอ็น ในการหา ใน list ก็เช่นเดียวกันนะครับใน linked list ถูกครับ เราเข้ามาที่หัวปุ๊บ ก็หาดูว่ามีหรือเปล่าถูกครับ วิ่งไปเรื่อยๆก็ใช้เวลา โอ เอ็น ในการหาเหมือนกัน ครับ ไฟล์ใช้เวลาเท่ากัน แต่ว่าถ้าใช้ไฟล์อันดับ k นะครับ หาว่า ตัวที่ k เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ถูกไหมครับ ถ้าเป็น array เราก็วิ่งมาเลยถูกครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถูกครับ ก็สามารถวิ่งใน array ได้เลยครับ ปุ๊บ วิ่งไปที่ช่อง k ลบหนึ่งถูกครับ ว่าตัวอันดับ k ถูกครับ ตัวที่สามคือช่อง k ลบหนึ่งคือตัวที่สองนะครับ มีค่าเท่าไหร่ ก็ใช้เวลาแค่ โอ หนึ่ง ครับ แต่ถ้าใน linked list ก็ต้องวิ่งถูกครับ ตัวที่สาม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามถูกครับ ว่าเพราะว่าเราวิ่ง เราเข้า เราเข้าสามารถ เราเข้าถึง linked list ได้แค่หัวนะครับ เข้าจากหัวได้เท่านั้น ถูกครับ ปึ๊บ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ก็ใช้เวลา โอ เอ็น ในการหา ถูกครับ เห็นว่าเนี่ยการไฟล์ของ array list ทำได้ดีกว่า linked list นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการ insert x สมมติถ้า insert x เป็นการต่อที่ต่อที่ท้าย list นะครับ insert ข้อมูลใหม่มาก็ต่อท้ายดูครับ ต่อท้ายปุ๊บ ก็ใช้เวลาแค่ โอ หนึ่ง เหมือนกันถูกไหมครับ linked list insert ข้อมูลใหม่ดูครับ สมมติเราจะ insert insert เก้านะครับ สมมติเราจะ insert เก้าต่อท้ายครับ ก็เป็นเก้าครับ ครับ insert เก้าข้อมูลก็เต็มแล้ว นี่สมมติถ้าเรา insert เก้านะครับ ก็แค่เปลี่ยนลิงก์ถูกไหมครับ ให้มาชี้ที่ก้อนเก้าถูกป่ะครับ insert เก้าก็ทำได้ง่ายๆถูกป่ะครับ ก็ใช้เวลา โอ หนึ่ง เช่นเดียวกัน ถ้าเป็น insert ตำแหน่งที่ k ล่ะถูกครับ ก็ใส่ k กับ x เข้ามา บอกว่าอยาก insert ตำแหน่งที่ k ครับ อยาก insert ในตำแหน่งที่ k นะครับ ตำแหน่งที่สามค่าสิบครับ insert ในตำแหน่งที่สามค่าสิบครับ ก็คือเหมือนกับว่าอยากบอกบอกว่าต่อท้ายในช่องไหนนะครับ ต่อท้ายช่องที่สามนะครับ ครับ ต่อท้ายช่องที่สาม คือจะต่อสิบอยู่หลังช่องที่สามนะครับ เราก็ต้องเลื่อนถูกครับ เลื่อนทุกตัวมาก่อนเป็นเก้า สี่ ห้าถูกครับ เพื่อให้ช่องท้ายสามว่างก็ต่อสิบเข้าไป ก็เจ็ด แปด หก สองถูกไหมครับ ก็ใช้เวลาในการทำงานตรงนี้เป็น โอ เอ็น นะครับ ครับ แต่ถ้าในใน linked list นะครับ ถ้าเขาบอกมาให้เลยว่าจะต่อท้ายหลังตัวนี้ถูกไหมครับ หลังตัวเนี้ย ครับ จะต่อหลังตัวนี้นะครับ ถ้ามีตัวชี้มาให้เลยนะครับ ครับ ถ้าเราถ้าเรามีตัวชี้มาให้เลย เราสามารถ ทำได้ง่ายๆถูกไหมครับ ในการ insert เก้าปะ เราแค่เอาลิงก์เนี้ย ขั้นที่หนึ่งครับ ลิงก์นี้มาชี้ตรงนี้ถูกไหมครับ ขั้นที่หนึ่ง ถูกไหมครับ ขั้นที่สอง ก็เปลี่ยนเส้นนี้ มาชี้ตรงนี้แทนถูกไหมครับ เปลี่ยนเส้นนี้นะครับ ครับ ตัดเส้นนี้ทิ้ง ก็มาชี้นี้แทน นี่เป็นขั้นที่สองถูกไหมครับ ก็ใช้เวลาแค่ โอ หนึ่ง นะครับ ในกรณีที่บอกนะครับว่า จะต่อหลังตำแหน่งไหน แต่ว่าถ้าเขาไม่บอกมานะครับ เราก็ต้องวิ่งหาดูครับ ก็ใช้เวลา โอ เอ็น เท่ากัน ครับ วิ่งหามาว่าเนี่ยต่อตำแหน่งที่เท่านี้นะครับ แต่ถ้าเขาให้มาเลยปุ๊บว่าต่อหลังตัวนี้นะครับ ก็ใช้เวลาแค่ โอ หนึ่ง ถูกครับในการ insert เช่นเดียวกันกับการ remove นะครับ remove remove ตัวที่ k remove ค่า k ออกนะครับ ครับ เอ้ย remove ตัวค่า x ออกนะครับ remove ค่า x ออกจาก list ครับ ก็ต้องเสียเวลาในการหาดูครับ แล้วค่อยลบออก ครับ เสียเวลาในการหาค่า x แล้วลบออกถูกไหมครับ ก็ใช้เวลา โอ เอ็น เช่นเดียวกันกับ linked list นะครับ ก็ใช้เวลา โอ เอ็น ครับ แต่ถ้าเป็นการลบอันดับ k ล่ะ ครับ remove ตำแหน่งที่ k นะครับ ถ้าใน linked list เนี่ย ครับนี่ลิงก์ใหม่ บอกว่าอยากลบตัวที่สามถูกครับ อยากลบตัวนี้ทิ้ง ครับ เราก็วิ่งมาลบตัวที่สามทิ้ง แล้วเราต้องเลื่อนถูกไหมครับ เลื่อนทุกตัวเข้ามาเป็นสิบ ห้า สี่ เก้า ก็ขึ้นอยู่กับเราออกแบบถูกไหมครับ เวลาในการทำงานเนี่ยแต่ละอย่างขึ้นอยู่กับเราออกแบบนะครับออกแบบยังไง ครับ ถ้าเราออกแบบว่าถ้าลบทิ้งปุ๊บเราก็ให้ขยับมานะครับ ต้องใช้เวลาเป็น โอ เอ็น ในการขยับถูกป่ะครับ แต่ถ้าอยากลบตำแหน่งนี้นะครับ ใน linked list นะครับ เขาก็ต้องให้ตำแหน่งก่อนหน้ามานะครับ บอกว่าถ้าอยากลบตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ครับ เราต้องรู้ตำแหน่งก่อนหน้ามันด้วยนะครับ สมมติเป็นตำแหน่งนี้ ครับ ต้องรู้ตำแหน่งก่อนหน้านะครับ ก็คือต้องหาตำแหน่งก่อนหน้ามันมาก่อน ของ list แบบนี้นะครับ ต้องหาตำแหน่งก่อนหน้ามา ก่อนหน้ามันนะครับ ก็เสียเวลาในการหาตรงนี้ โอ เอ็น ถูกไหมครับ แต่ว่า ไม่ให้ตำแหน่งก่อนหน้า ถูกครับ โอ เอ็น ครับ เราต้องรู้เวลาในการต้องหาตำแหน่งก่อนหน้ามันถูกป่ะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนลิงก์นะครับ ถ้าจะลบตัวนี้ทิ้งเราแค่เปลี่ยนลิงก์ ครับ เปลี่ยนลิงก์เส้นนี้ออก ครับเอาลิงก์เส้นเนี้ยมาชี้ตัวถัดไปของมันแทนถูกป่ะครับ ชี้ตัวถัดไปของเจ็ดแทน ครับ นี่เราเขียนใหม่นะครับ ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ถูกป่ะครับ แปด เจ็ด เก้า ครับ แปดเจ็ดเก้านะครับเราอยากลบเจ็ดทิ้ง นะครับ อยากลบตำแหน่งนี้ทิ้ง เราต้องรู้ตำแหน่งก่อนหน้านะครับ เพราะจะทำแค่นี้ถูกครับ เราแค่จะเอาลิงก์ตัวเนี้ย ครับ ชี้ข้ามตรงนี้แทน ครับ ชี้ข้ามเจ็ดออก เจ็ดก็จะจะเสมือนถูกลบออกไปถูกป่ะครับ เพราะว่าเราวิ่งมาปุ๊บ ตามลิงก์ก็ตามมาตัวที่เก้าถูกครับ มาตัวถัดไปแทน ตัวนี้ก็ถูกลบออกไป ถูกป่ะ ถ้าเรารู้ตำแหน่งก่อนหน้าตัวนี้นะครับ รู้ตัวก่อนหน้า ก็ใช้เวลา โอ หนึ่ง นะครับ ครับ Method head ครับ ดูค่าหัว ถูกป่ะ ก็ใช้เวลาแค่ เท่ากันถูกป่ะครับ ใช้ โอ หนึ่ง เท่ากันถูกป่ะ วิ่งมาปุ๊บคือคือเจอเลยนะครับ ใช้ โอ หนึ่ง ถูกป่ะครับ ใช้ค่าคงที่ ส่วน method tail นะครับ method tail ถูกครับ ก็คือการลบหัวออกถูกครับ tail ก็คือการ remove ตำแหน่งที่ ตำแหน่งแรกถูกครับ คือการ remove ตำแหน่งแรกออกนะครับ tail นี้ก็จะเสียเวลาเท่าไหร่ครับ โอ เอ็น นะครับ เสียเวลาเท่ากับการ remove ถูกป่ะครับ นี่ก็เสียเวลาแค่ โอ หนึ่ง แต่การ remove ตรงเนี้ยครับ ถ้าเรา remove หัว มันก็จะ remove ยากกว่าปกติถูกครับ เพราะว่าไม่มีตัวไหนชี้หัว คือมีตัวที่เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับชี้ถูกครับ